อ่าโอเคนะครับ ก็อยู่กับผม Mak GamerTH นะครับ วันนี้ก็จะมา rank match นะครับ อืม ไม่มีอะไรทำมืดแล้ว มา rank match กันดีกว่านะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย แล้วก็เสียงไมค์ช็อตอะนะครับ เสียงน้องนะครับอีกห้องนะครับ อืม ก็รอ รอไปสักพัก ตอนนี้ก็อยู่กับน้องบัสที่เคยเจอ พี วี พี เอ้ยหนึ่งหนึ่งกับผมไปนะครับ อืม น้องบาสก็โหดนะครับ ฝีมือ โหดกว่าผมนะครับสไนตอนนี้น้องบาสนี่โหดกว่าผมเหนือชั้นเลย
หี เป็นโรตี
นะนะครับ
เดี๋ยวมาเห็นเกมไม่โดนละ
นี่ด่านนี้ จริงๆ จริงๆ ไม่ชอบ ไม่ชอบเอาจริงๆ ด่านนี้ไม่ชอบเลย มันเป็นแมปที่เล็กมากนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอขออทุยขออภัยด้วย
ขอกูทุยด้วยครับ จอยก่อนอุ้ย
เชี่ยอย่ารักกูอย่างนี้ดิ มันไม่ดีหนู
ปูดปูดปูด
โอ้รัด
มีบานมาแล้วมีคิง
รัดเยอะมากนะครับจังหวะนี้
มีชิงบานมาแล้ว
รัดเยอะนะครับ เฮ้ยก่อนเงียบเงียบดิ เงียบ
ไม่ใช่บาทำก่อน
น้องแม่งก็เงียบนะครับ น้องแม่งเสียงดัง แคสเกมอยู่มึงเสียงดังใหญ่ โอ้โห ของจริงมึงแอบไหมไม่แอบ เฮ้ย แอบไปเกียน เฮียกระสุนหมดไวจังวะ เฮ้ย ไวไฟแหลกนะ ไวไฟไม่มา มาแล้ว มาแล้วก็ไปหมด เฮ้ย อะไรอ่ะ บ้าเปล่า
บ้า
ก็น้องนะครับ แม่ง แม่งบ้านะ แม่งกวนตีนนะครับ
ก็น้องครับมันแม่งบ้านะครับ
ขออภัยด้วย
มันก็ไม่ คนตี
ถามจริงมึงจะรัดกูเลยนักหนาครับ
มาเป็น
แม่ง
ไม่
มึงจะรัดอะไรกูนักหนานะครับ ถามจริง เฮีย หยุดรัดฉันสักตัวได้ไหม หยุดรัดฉัน โอ้โห กูถามจริงมึง มึง หยุดรัดได้ไหมเนี่ย มึงอย่ารัดกูเลย กูขอ กูมาแคสเกมทั้งที กูโดนรัดอย่างนี้ โอ้โห คลิปออกมานะครับ มันจะเป็นยังไงครับ โดนรัดแม่ง มึงจะรัดเยอะไปไหนครับ แหม เขาเรียกว่าตุ๋ยนะครับ สายตุ๋ยครับ ไอ้เหี้ย นะครับ โหดไปนะครับ ก็ ไม่โหดครับ เล่นพอตัว ก็ ใครที่คิดว่าผมโหดก็ คิดไปนะ เพราะผม ผมคิดว่า ตัวผมยังไม่โหดพอนะครับในการเล่น โอ้จริงต้องแบบได้เหรียญโอ้โห มีเหรียญทองเยอะๆแบบยศดาวแบบสีส้มๆแดงๆนะครับ เชี่ย ถามจริงโอ้โหมึงให้กูตายแถมมึงรัดกูด้วย กูขอเหรียญหน่อยตาเนี้ย เออขอเหรียญหน่อยมึงอย่าแบบอย่าให้กูตายอย่างเดียวเออ กูช่วยพวกมึงมาเยอะนะครับ เจออย่างนี้แม่งเหี้ยจริงครับแม่ง รัดก็รัด กูรู้แล้วกูปาระเบิดมาแล้ว เน็ตไม่ดี มาดิเจอสเต็ปการโดดของกูเข้าไปหน่อย โถนิ่งครับนิ่งแสดงว่ายิงได้ครับ โอ้ ก็ ผมก็แบบตั้งแบบ ให้กระโดดมันมันยืนฝั่งนะครับใครอยากรู้มันตั้งยังไงยังไงก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวสอนตั้ง ส่วนใครที่รู้แล้วก็ ก็เก่งนะครับใครที่รู้แล้ว <laughs> ก็มืดแล้วไม่ไม่มีอารมณ์พูดนะครับ แบบไม่มีอารมณ์อะเออ ถามจริงมึง มึงคิดว่ากูโปรเลยใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
บ้านฉันเป็นด่านนี้
มันอยู่ข้างหลังเราตรงครับ มันตายไปไม่เป็นไรครับ ก็อย่างน้อยก็ได้เหรียญนะครับคราวนี้ อืมได้มันได้เราก็มีสิทธิ์ฆ่าแล้วมีสิทธิ์ได้เหรียญเยอะด้วยนะ ขอแค่ตานี้ไม่ตายนะครับ เกลียดพวกที่ตุยนะครับ ใบไฟแม่งก็ แน่จริงมึงอย่าแบบอย่า เออเหี้ยกูยิงไม่ได้นะครับ ขอเหรียญเงินดิตานี้ได้ปะแม่ง เหลือตัวเดียวแถมอีกฝั่งเพื่อนเราถ้าแม่งไม่รัดป่านนี้เราฆ่าได้สักประมาณสิบสิบสิบสองสิบสามตัวนะครับถ้าเพื่อนไม่รับเอ้ยทุยเพื่อนไม่รัดตาผ่านๆมานะครับ กากครับคราวนี้ จะแพ้หรือจะชนะมีสิทธิ์แพ้อยู่ตัวนี้ แพ้แล้วก็มีสิทธิ์ทำสกอร์ให้ได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีสิทธิ์ได้เหรียญนะครับ นี่ครับมีสิทธิ์ได้เหรียญนะครับขอขอแค่ตานี้ไม่ตายครับ อืม ตานี้ไม่ตายก็พอใจนะครับ เหี้ยระเบิดกูไปตั้งนู่นเลยสัตว์ ขอรัดเขาหน่อย ลูกพ่อ ถามจริงตัวใหญ่ข้างล่างมัน ไม่มีครับ เมื่อกี้ก็เสียงน้องกระซิบครับ บอกหมดอะยันเสียงเหี้ย เราเก็บไปนะครับ จังหวะนี้ ก็ ธรรมดานะครับ ก็เจออย่างนี้มาเยอะ คราวนี้จะได้เหรียญทองแดงหรือเหรียญเงินก็เหรียญทองแดงนะครับ สองเหรียญนะครับ ทองแดง ก็เล่นจนมันธรรมดาแล้วนะครับ ได้เหรียญก็เป็นเรื่องธรรมดา ใครที่ยังกากๆแล้วดูคลิปอยู่แล้วแบบ เฮ้ย ได้เหรียญทำไมนายโหดทำยังไงได้เหรียญก็ ยิงให้ได้เยอะนะครับ อืม ก็ โอ้โห เกลียดด่านนี้ เอาไม่ทราบนะครับ ถ้าเสียงมันแบบยังไงเงียบๆก็ขออภัยด้วย เพราะแบบนั้นจะจะนอนแล้วตอนเนี้ย กี่ทุ่ม โอ้โห ฝีมือท่านมันช่างเฉียบขาด อืม ให้มันได้อย่างนี้เลย นะครับ โอ้ เดธแมทนี่ว่า เดธแมทก็สบายแย่ เกิดไม่ได้เย็ดโต้ ลงล่างครับ โอ้โห เหนือใต้ออกตกเหนือตกลงใต้นะครับ เฮ้ย ตบ ตบ ตบเกมแตกเย็ดโต้มีคนไทยอยู่เซิร์ฟนี้เว้ย มึงรู้ไหม มึงเจอคนไทยนะเซิร์ฟนี้ ไอ้เหี้ย มึงจะไม่กูใช่ไหมเนี่ยถามจริง โอ้โห แล้วบุกมาถามมันอีกแบบก็โง่จริง โอ้โห กระสุน โอ้โห เน็ต เน็ตกูไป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  เน็ตกูไปหมดแล้วตอนนี้ เทียบก่อน เน็ตไปหมดเลย เหี้ยแล้วไง เน็ต เน็ตนะครับ เน็ตไปหมดนะ เน็ตนี่ไปเลยนะ เมื่อกี้สับปืนใส่ลูกกระสุนอะไรไม่ได้นะ เน็ตนี่ Wi-Fi นี่ไป นิ่งๆอย่างนี้แสดงว่าล่วง
มันก็ไปไม่ก่อน
เอ้ย กูเก็บปืนแล้วไม่ใช่เหรอ
มันก็ไปก่อนสิ
เออเก็บแล้ว เน็ตไม่ดี
บอสเอาอีกตาหนึ่งนะมันก็
ไปกระสุนแป๊บ
บอสสองครั้งนะ มันก็สองครั้งนะ
ผมก็ตั้งเป้ากากบาทไว้ตรงกลางแทนนะ
เข้าใจไหม บอสตาเดียวดีกว่า มันก็ตาเดียว ได้ยินปะ
อืม ก็
อืม มันเล่น จะเล่นดังแต่แบบมันไม่ชิน อาวะ มาตาเดียว
ได้ครับ
เอาบาตาเดียว
ต้องเงียบๆขออภัยด้วย
ไม่ใช่บาตาเดียว
เพราะมัน
เฮ้ยปาระเบิดของอันผิด
น้องแม่งพูดผมก็เงียบให้แม่งพูดไป เป็นคนดีเนาะ <laughs> คนดีตรงไหนนะ ถ้าคลิปคราวนี้ก็ไม่ ไม่มี ไม่มีมุกอะไรจะมาเล่นในคลิปนะครับ
มาตาเดียวนะ มันก็ตาเดียวนะว่า มาตาเดียวเหมือนกันนะ มันก็ตาเดียวเหมือนกันนะ
จะทำยังไงดี น้องแม่งบ่นอยู่นั่นแหละ ตาเดียว ตาเดียว มึงเป็นคน มึงมีสองตาไอ้บ้าเปล่า เหี้ย
หา
ทำไมมันยิงโหดจังวะ
ตาเดียวกันก็ตาเดียวนะ
เห็นไหมตาเดียว ตาสองตาเหี้ย กูมีตาเดียว มึงมีสองตา บ่นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้
เข้าใจละ
นะครับ
Yes, Amo.
กัปตันของเรา เหี้ย ไอ้เหี้ย โหดจริง กูยอมรับในตัวมึง อ่านะครับ ก็แม่งโหดนะครับ ตอนเมื่อกี้ให้เขาไป เขาได้เราไปนะครับ
โอ
คราวนี้แม่งกากเลย
้
ยอมรับ
ตามีหูก็ตามีนะ
เหี้ยเหี้ย ตาย เหี้ย โดนกูยิงตายไปแล้ว อ้าว หลุดนะครับ อืม ก็ <laughs> จบคลิปแบบหลุดก็คลิปสวย เออ ก็ขอขอบคุณคนที่รับชมคลิปเรามาตลอดนะครับ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดถูกใจ ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็บายนะครับ